ทำเป็น on demand ไว้ด้วย อ่า ก็ อ่า โอเคนะครับ พร้อมนะฮะ โอเคนะ โอเค อันนี้คือครูเปิด Microsoft Word นะครับ ขึ้นมา นะ อ่า เราก็จะไปที่ตัวเดิมครับ ก็คือ Blank Page นะ ก็คือกระดาษเปล่านั่นเอง เราจะไปที่กระดาษเปล่านะครับ เราก็กดไปได้เลยหนึ่งจึ๊ก ปุ๊บ อ่า พอเรากดเสร็จปุ๊บ นะ นักเรียนสังเกตดูนะว่าเราจะเห็นหน้าต่างของการทำงานของ Microsoft Word แบบนี้ ซึ่งเราก็เคยทำแล้วเนาะในคาบที่แล้วนะครับ ที่เราเรียนที่ออนไซต์นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูที่แนว อ่า ปฏิบัติโจทย์ที่สองนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ คำสั่งนะครับ คำสั่ง อ่า เดี๋ยวเวลาเราถึงอาทิตย์ที่เราต้องมาเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนะครับม.ปลายเนี่ยนะครับ ก็จะได้มาทำ ทำเหมือนที่ครูสอนตอนนี้นะครับ เป็นปฏิบัตินะครับ ค่อยๆไปเนาะ คำสั่งนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนตั้งกระดาษให้เป็นแนวตั้ง อ่า ครั้งที่แล้วเนี่ย นักเรียนจำได้เนาะ ครูได้ทำการตั้งสอนให้นักเรียนตั้งเป็นแนวนอนนะครับ ทีเนี้ย วันนี้เราก็จะตั้งระยะขอบกระดาษด้วยนะครับ แต่เราจะตั้งกระดาษให้เป็นแนวตั้งนะครับ อ่ะ ตาม ตามโจทย์เลยนะครับ อ่า แนวตั้ง โอเคนะฮะ เอ่อ ซึ่งกระดาษของครูเนี่ยนะครับ ได้ถูกทำการตั้งเป็นแนวตั้งไว้เป็นค่า default อยู่แล้วนะ ถ้าเราไปดูที่ตัวนี้นะครับ orientation เนี่ยนะครับ ก็คือมาตั้งไว้ที่เป็นแนวตั้งอยู่แล้วนะครับ นะ ถ้าเราซูม อ่ะ ซูมให้ดูนะครับ อ่า นักเรียนก็จะเห็นใช่ไหมว่าแผ่นกระดาษเราเนี่ยมันเป็นแนวตั้งแบบนี้นะครับ เนาะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูที่โจทย์นะครับ ไปดูที่โจทย์ โจทย์บอกว่าอะไรนะครับ ให้ทำการตั้งขอบ อ่า ตั้งระยะขอบกระดาษบนให้ได้สามเซนนะครับ ล่างสองเซนนะครับ ซ้าย สองจุดห้า แล้วก็ขวาสองเซน อ่า นะครับ ก็ตามนั้นเลยเราก็ตั้งนะครับ ไปที่เหมือนเดิมนะครับ คอลัมน์ layout นะครับ layout นะ แล้วกดไปที่สัญลักษณ์ ครูไปไวนะ เพราะเราเคยทำแล้วนะครับ สัญลักษณ์รูปนี้นะครับ ที่เป็นรูปลูกศรเล็กๆเนี่ย กดหนึ่งปึ๊บหนึ่งจากหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ อ่า ตัวโปรแกรมจะเด้งอะไรขึ้นมาครับ สี่ห้า เด้งหน้าต่าง Page Setup ขึ้นมานะครับ แล้วให้มองหาคอลัมน์แรกเลยนะครับ อ่า เนี่ย Margit นะครับ อ่านว่า Margit Margit นะฮะ อ่านผิดขออภัยนะฮะ อ่า ทีนี้โจทย์มันบอกว่าให้ตั้งขอบบนเนี่ยเป็นสามเซนนะครับ ซ้าย สองจุดห้า ขวาสองนะครับ และล่างสอง อ่า ถูกไหมลองไปดูใหม่ อ่าบนสามเซนล่าง สองจุดสอง เซนนะครับซ้าย สองจุดห้า และขวาสองเซนอ่าโอเคนะครับตามนี้อ่าเราก็มาตั้งเลยนะครับ นะครับข้างบน นะครับสามเซนก็คือ top เนาะ ก็เป็นสาม สามจุดศูนย์ศูนย์นะครับ ซ้าย สองจุดห้า สองจุดห้า ก็คือ สองจุดห้าศูนย์ อ่าแล้วก็ เอ้ย ผิดดิ bottom คือข้างล่างนะครับโทษโทษนะฮะขออภัย สองจุดศูนย์ นะครับซ้าย สองจุดห้า ขวา สองจุดศูนย์ แบบนี้นะครับอ่าเราก็จะได้ค่าในการตั้งตามโจทย์แบบนี้นะครับก็คือสี่ช่องนี้นะครับที่เราจะที่ทำการตั้งค่าไป นะครับ อ่าดูดีๆนะตั้งใจดูนะไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ โอเคพอเราตั้งแบบนี้เรากดโอเคครับปุ๊บอ่า ก็คือตรงข้างบนเนี้ยมันก็จะทำการตั้งตามที่เรา ที่เราได้ตั้งไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ประมาณนั้นนะครับทีนี้โจทย์บอกว่าไงต่อ โจทย์บอกว่านะครับ ให้พิมพ์เอกสารให้เหมือนกับ แบบด้านล่างนี้เสร็จแล้วให้บันทึกอ่า โอเคประมาณนี้ก็คือคำสั่งนะครับให้เหมือนกับข้างล่างนี้นะครับ แบบนี้ เนาะก็คือให้พิมพ์ข้อความชุดนี้ แล้วก็ทำการแทรกรูปภาพเข้าไปสามรูปแบบนี้ อ่าอ่าโอเคเราก็มาพิมพ์กันนะครับ อ่า นักเรียนต้องอ่าโอเคนะครูจะขอใช้ ใช้ตัวช่วยนะครับในการพิมพ์เนาะ อ่าครูจะขอเปิด อ่า ตัวช่วยในการพิมพ์ครูขี้เกียจพิมพ์นะฮะ ครูเขาจะขอใช้ Google Doc นะครับ Google Doc ในการพิมพ์นะครับ ช่วยใช้ตัวช่วยนะนักเรียนอาจจะต้องพิมพ์เองนะฮะ คุณครูจะใช้ตัวช่วยนะครับ อ่านะครับ ขยายนิดนึง โอเคได้ชุดข้อความชุดนี้นะฮะ นะครับก็คือนักเรียนอะไรเนี่ยนะครับอ่ะทีนี้ ครูก็ จะใช้ตัวช่วยนิดนึงนะครับ อยู่ไหนวะอ่ะอยู่นี่นะฮะ อ่ะแบบนี้นะฮะ โอเค teacher อ่านะครับ ใช้ตัวช่วยใช้เครื่องมือ แล้วก็พิมพ์ด้วยเสียงอ่า ก็คือครูจะไม่ไม่พิมพ์นะครับจะจะอ่านเอานะครับ อ่าโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับอ่า แอโร่ไป ทดสอบทดสอบ อ่าโอเคได้เลยอยู่นะฮะทดสอบนะ อ่าโอเคนะครับครูจะพิมพ์แล้วนะครับ ให้นักเรียนต้องเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่านผิดอ่านผิด นักเรียนต้องวางเป้าหมายสำหรับโอกาสหน้าไว้ว่าต่อไปเราจะทำอะไรดี เป้าหมายนี้แตกต่างกันนักเรียนที่ดีต้องมีมานะพยายาม ภาคเพียรเรียนอย่างสม่ำเสมอ ไม่ย่อหย่อน ต้องอดทนทำการงานที่ได้รับมอบหมายอย่างแน่วแน่ อ่ะโอเคเสร็จนะครับผมพิมพ์เสร็จแล้ว นะครับเนาะอ่ะเราก็ทำการคัดลอกข้อความนี้ อ่าแล้วก็ไปใส่ ตามนี้เลยนะครับอ่าได้ละ ครูก็จะทำการ ปรับฟอนต์นิดนึงนะครับเหมือนที่เราเคยปรับเนาะขอปรับเป็นอ่า ฟอนต์ไทยสวยงามแล้วกันนะ อ่าใช้ฟอนต์นี้แล้วกันนะครับ ฟอนต์นี้ขยายตัวอักษรนิดนึง อ่าเห็นไหมฮะอ่าเราไปดูโจทย์ก่อน โจทย์อ่าไม่ใช่นี้ อ่า ทำยังไงฮะ เว้นวรรคตรงดีอ่าเว้นวรรคตรงดี อ่าเราก็เว้นวรรคเห็นไหมฮะนักเรียนต้องวางเป้าหมายสำหรับโอกาสหน้าไว้ว่าต่อไปเราจะทำอะไรดี อ๋อดีตรงนี้อ่าเป็นวรรค เป้าหมายนี้อ่าเป้าหมายนี้ แตกต่างกัน เป้าหมายนี้แตกต่างกันนักเรียนที่ดีอ่าต้องมี แตกต่างกันนักเรียนที่ดี ต้องมีมานะพยายาม นักเรียนที่ดี ไม่ต้องวรรคนะตรงนี้ นะ ต้องมีมานะพยายาม พยายามภาพมาไงวะเนี่ย เกินมาใช่ไหม มานะพยายามภาคเพียรอ๋อภาพ นะ เอ ไอ มันไอ้นี่ให้เราผิด ก็ต้องมาอ่านไอ้นี่นิดนึงนะครับ มาอ่านดูว่ามันถูกไหม นะไม่ใช่ภาพนะภาค ภาคเพียรนะครับเรียนอย่างสม่ำเสมอไม่ย่อ หย่อน ตรงนี้ผิดหรือเปล่า ไม่ ไม่อ่าไม่ใช่นี่หว่าไม่ย่นย่อนะฮะเออ โอเค อ่าไม่ย่นย่อ ต่อ ไม่ใช่ต่อต้องนะครับต้องอดทนทำการงานที่ได้รับมอบหมายอย่างแน่วแน่โอเคถูกแล้วนะครับอ่าจากนั้นในตัวอย่างให้เราทำการแทรกนะครับ รูปภาพเข้าไปอีกนะ อ่าแล้วก็มีรูปภาพชุดล่างด้วยนะครับก็ไปหารูปที่มันใกล้เคียงก็ได้นะครับไม่ต้องเหมือนนะ อ่าเราก็ไปหาภาพ อ่าการทำงานแล้วกันนะครับไปหาภาพเอ้ยลองใช้ภาพจากตัวโปรแกรมเลยนะครับอ่าตรงนี้ครูย่อหน้าหน่อยนะครับย่อหน้านะครับเราจะกดแท็บนะ แท็บที่คีย์บอร์ดก็คือ T A B นะครับแท็บเพื่อย่อหน้าแบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นเราทำการ ปรับเคอร์เซอร์อยู่ตรงกลางนะครับเดี๋ยวจะแทรกรูปภาพเข้ามาโดยการไปที่คอลัมน์ อ่าคอลัมน์อะไรฮะ insert นะครับ insert อ่าจากนั้นกดไปที่ picture อ่าแล้วเราลองเลือกอ่า เลือก online picture ดีกว่าอ่า ลองหาค้นภาพแบบออนไลน์ดูสิ อ่าลองพิมพ์ keyword ไปว่า ทำงานดิอ่าทำงาน โอเคเราก็จะได้ภาพ ค่อนข้างเยอะนะครับ ทำงาน เอาเป็นภาพทำงาน dot png ดิ โอ้ไม่ได้นะ อะไรก็ไม่รู้ อ่ะทำงาน โอเคนะครับ เดี๋ยวหาภาพนิดนึง อ่า อ่ะเอาภาพนี้แล้วกันนะครับเลือกนะครับแล้วก็กด insert ครับปึ๊บ รอสักครู่หนึ่งอ่าเห็นไหมฮะ ครูก็จะได้ภาพมาแล้วนะครับได้ภาพมาแล้ว ทีนี้ ในโจทย์เนี่ยมันให้ทำการแทรกภาพอยู่ทั้งหมดสามภาพสามขนาด นะครับเพราะฉะนั้นครูก็จะทำการแทรกเพิ่มเติมนะครับ โดยการอันนี้คือปรับให้มันเล็กลงนะครับ ส่วน Word เนี่ยนะครับถ้าเราแทรกภาพเข้ามาแล้วเราต้องการขยับภาพไปทางไหนทางไหนเนี่ยให้เราคลิกที่ตัวภาพนะครับวัตถุนะครับดับเบิลคลิกเลยก็ได้นะครับพอดับเบิลคลิกแล้วตัวข้างบนเนี่ยมันจะวิ่งไปที่แท็บ คอลัมน์ Picture Format นะครับ ให้เราเลือกไปที่ Position ครับตัวนี้ นะเลือกเลือกบริเวณไหนก็ได้เลือกไปก่อนนะครับปึ๊บอ่าตรงกลางแล้วกันเห็นไหมครับมันก็จะสามารถขยับได้แล้วทีนี้ อ่าครูก็ทำการให้มันเล็กลงหน่อยนะครับ อ่าได้ละปึ๊บอ่าทำการ คัดลอกนะคลิกขวาแล้ว Copy นะครับ Copy ปึ๊บ อ่าแล้วก็คลิกขวาแล้วก็วางลงนะครับปึ๊บอ่าได้ละ ได้มาสองภาพแล้วเหมือนเดิมนะครับ Position เหมือนเดิม อ่าอันนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนนะเราก็ขยาย อ่าขยาย นะ อ่าทำการ Copy อีกครับ Ctrl C Ctrl V ก็ได้นะครับคีย์ลัด แล้วก็ ปรับตำแหน่งของมันเหมือนเดิมนะ มันจะได้สามารถเคลื่อนเคลื่อนที่ได้ ไว้ตรงนี้ อันนี้อันนี้เล็กสุดนะครับ ใหญ่ อันนี้พอพอดีอ่าประมาณนี้นะครับ อ่า อ่าเราไปดูโจทย์ครับโจทย์มีภาพอะไรอีก อ่าเป็นเป็นรถยนต์แล้วก็ตึกเนาะอ่าเราก็ลอง insert เข้ามาอีกสิ อ่าลอง insert เข้ามา ออนไลน์แล้วกันนะฮะหาภาพเลย รถ รถบัสพิมพ์ว่ารถบัสก็ได้ รถบัส นะครับ อ่าแล้วได้รถบัสเนี่ยเอาเอาคันไหนดีครับช่วยเลือกหน่อย อยู่ไหมเนี่ย สี่ห้า อยู่สามคน เอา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 ภาพไหนดีครับ รัฐภูมิอยู่ไหมเอ่ย ช่วยเลือกหน่อยเร็ว เอาสีแดงเนี่ยแล้วกันนะฮะ
ครับ ครับ <coughs> ครับครับ
เอาเอาเอารถเมล์คันไหนดี รัฐภูมิเอารถเมล์คันไหนดีช่วยเลือกหน่อย
คันคันสีส้มครับ
สีส้มโอ้ส้มเยอะไปหมดเลยนี่เหรอ หรือนี่
ครับครับครับ
อันนี้อ่ะโอเค ฟึบ อ่าครูก็ทำการแทรกรถเมล์ลงมาแล้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะปรับภาพรถเมล์ให้มันสามารถย้ายที่ได้แล้วก็ double click ครับปึ๊บ ตัว format ข้างบนมันจะเปลี่ยนเนาะเราก็มาที่ position นะครับแล้วเราก็เลือก อะไรสักอันก่อนก็ได้แล้วเราก็ปรับให้มันเล็กลง เราก็สามารถปรับขยายได้นะแบบนี้ เห็นไหมฮะรถเมล์เล็ก Control C Control V ครับเพื่อ เพื่ออะไรเพื่อปรับ เพื่อ copy นะฮะ copy อันนี้อาจจะเล็กๆหน่อย เล็กลงอีก แล้วก็คันนี้ใหญ่ แบบนี้ แล้วก็ ไปแทรกภาพมาอีกนะครับ ภาพ ตึกแล้วกัน ตึก ตึกตึกโป๊ะนะฮะ ตึกอ่าได้แล้วได้ตึกแล้ว ไม่มีตึกแบบการ์ตูนเลยเหรอเนี่ย ตึก เอาเป็นแบบตึก การ์ตูนได้ไหมลอง search ว่าการ์ตูนเลย เอาบ้านแล้วกันบ้าน อ่ะเอาบ้านนะครับ อ่ะก็ใส่เอาบ้านนี้แล้วกันนะครับใส่ลงไปปุ๊บ อ่าโอเคแล้วก็จะได้ บ้านมาละนะครับ กดไม่ได้ด้วยนะ ภาพมีลิขสิทธิ์เหรอ แทรกใหม่นะครับ เป็น อาคาร อ่ะ เอาภาพ เอา เอาภาพนี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บอ่า ครูก็ได้ภาพมาแล้วนะครับ ทำไม มันเป็นภาพซ้อนภาพล่ะ อ่าได้แล้วนะครับ อ่านะฮะเห็นไหม ดันดันมันลงมาก็ได้นะครับ มาเรียง อ่าเห็นไหมฮะ เสร็จแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการนะครับในการ แทรกรูปภาพนะครับแบบ basic นะครับ basic basic เลย แทรกเข้าไปใน Word นะครับก็ไม่ไม่ยากอะไรนะครับแล้วก็ แนะนำวิธีการพิมพ์ โดยการที่เราไม่ต้องพิมพ์นะฮะเราก็พูดเอานะครับโดยใช้ Google Doc นะครับเข้ามาช่วยนะครับ เนาะนี้มีมีข้อความที่ต้องพิมพ์เยอะแค่ไหนเราก็สบายๆครับอ่านเอา นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เนาะเนื้อหาของเรา ครบตามโจทย์ยัง ครบแล้วนะครับโจทย์ก็มีแค่นี้นะครับ โอเคนะครับจากนั้นเวลาเราเวลาเรามาที่โรงเรียนนะแล้วเราทำส่งครูนะครับเราก็ ทำเสร็จแล้วเราก็ไปที่ไฟล์เนาะ save นะครับ save ปุ๊บ save ปุ๊บ เวลาเรา save นะครับเราก็จะทำการ save ไปได้ดีนะครับ ได้ดี เนี่ยได้ดีนะ เออเราก็กดได้ดีเลยปุ๊บ จากนั้นทำการตั้งชื่อ นะครับเป็นชื่อเรา อ่ะเห็นไหมฮะ นักเรียนก็จะได้ชื่อ ของครู อ่าอันนี้คือชื่อชื่อครูเนาะของเราก็ต้องตั้งชื่อเราเนาะอาจจะใส่เลขที่ชั้นหน่อยก็ได้นะครับ อันนี้ครูขอไม่ใส่ให้ดูนะครับเพราะว่าตั้งแค่ชื่อแล้วกันเนาะนี่แบบนี้นะครับแล้วก็ save ปุ๊บอ่าเราก็จะได้ไฟล์ที่อยู่ในไดดีนะครับถ้าเราไปดูที่ไดดีนะ อ่าเราไปดูที่ไดดี อ่า This พี ซี นะ ไดดีอยู่นี่นะครับไดดี อ่าลองดูนะปุ๊บเห็นไหมเราก็จะเจอไฟล์ที่เป็นไฟล์ที่เราทำการทำงานไว้เมื่อกี้นี้แล้วนะครับ นะ โอเค เป็นไง สี่ทับห้า เนื้อหามีแค่นี้นะฮะวันนี้เป็นเรื่องของการ แทรกนะครับแล้วก็แนวทางการช่วย ใช้แนวทางการพิมพ์ พิมพ์พิมพ์ Word นะครับพิมพ์งานโดยที่เราไม่อาจจะไม่ต้องพิมพ์นะครับ สบายๆใช่ไหมฮะ ง่ายๆใครทำไม่ได้บ้างคิดว่าจะทำได้ไหมง่ายๆแบบนี้รัฐภูมิทำได้ไหมลูก
ครับทำได้ครับ
อ่าสรศักดิ์อยู่ไหมเนี่ย นพรัตน์อยู่ไหมสพลอยู่ไหมครับธนกิจ
สอศักดิ์อยู่ครับสอศักดิ์อยู่ครับ
เออฟังครูดูครูอยู่เนาะทำได้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเปิดเปิดเรียนมาตอนอาทิตย์ที่มาโรงเรียนน่ะนะครับเราก็จะมาทำ
สะโพก ครับ อยู่ครับ
เนื้อหาที่ครูให้ทำดูให้ดูวันเนี้ยนะครับ เนาะง่ายๆนะครับ เชิญเชิญครับนะง่ายๆโอเคไหมคิดว่าจะทำได้ไหม อืมทำได้แล้วเนาะสำหรับนักเรียนที่ เอ่อ ที่ไม่ได้เข้าวันนี้นะครับที่ไม่ได้เข้าวันนี้นะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะห้องนี้ครูรู้อยู่แล้วว่านักเรียนก็ส่งอะไรนะส่งตัวแทนเรียนใช่ไหม <laughs> เออก็ไม่เป็นไรครูทำ on demand ไว้นะครับทำ on demand ไว้ ก็เดี๋ยวสามารถติดตามเนื้อหา ตามหลังได้นะครับแล้วก็ไปทำแบบทดสอบ ตาม quest ที่ให้ไปก็ไม่ยากนะครับไม่มีอะไรยากนะครับเอาแบบทดสอบก็เป็นแค่คำถามให้เราไปตอบนะครับตอบผิดก็ไม่ได้ว่ากันนะนะตอบผิดก็ได้คะแนนนะแต่ขอให้ไปตอบแล้วกัน นะครับเดี๋ยวจะแจ้งไปอีกทีผ่านไลน์นะครับ เนาะ on demand ก็จะเป็นแบบนี้นะ เอ่อแป๊บนึงนะน้องแสง อ่า on demand นักเรียนเห็นหน้าจอใช่ไหม เนี่ยมันจะเป็น Google Site นะครับที่ที่ครูทำไว้จริงๆมันมีหลายวิชาเลยแล้วก็ของห้องอื่นด้วย ก็ ว่างๆนะไม่มีอะไรทำก่อนนอนก็ไปเปิด เปิดทำอะไรฮะ เปิด เว็บไซต์ครูแล้วก็ไปนั่งดูที่ว่าไปนั่งเรียนดิเออไปลองฟังดูนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็มีหลายๆเรื่องให้เราเข้าไปศึกษาได้นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง เอ่อช่อง YouTube นะครับไปกดติดตามให้หน่อยนะครับใครกดติดตามแล้วแคปภาพที่เรากดติดตามมานะครับเดี๋ยวครูจะบวกคะแนนให้ห้าคะแนนนะครับ ช่อง YouTube ครูก็
ว้าแล้วผมก็ติดตามยังไม่ได้คะแนนบวกเลย
เอ้ยวันนั้นส่งมาแล้วใช่ไหมล่ะใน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 ไลน์อ่ะส่งมายัง ส่งหลักฐานมายังอ่ะ
ส่งมาแล้วครับ
เออถ้าส่งมาแล้วก็คือครูก็กรอกให้แล้วนะครับก็ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่า สำหรับนักเรียนนะครับไป ไปกดติดตามช่อง Channel ครูด้วยชื่อครูเลยเห็นไหมอรรถวุฒิแสนจันทร์เนี่ย นะครับกดติดตามเยอะๆนะครับกดติดตามไว้ไม่ดูไม่ว่ากันนะครับแต่กดติดตามไว้นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดหลากคอนเทนต์นะครับ เนาะเพราะเพราะการเรียนการสอนในยุคของ โควิดเนี่ยมันเป็น new normal เนาะเรียนทีหลังได้เดี๋ยวว่างๆตอน ก่อนนอนก็ไปไปนอนดูอาบน้ำทาแป้งดีๆแล้วค่อยไปดูย้อนหลังก็ได้นะครับ โอเคนะถ้าเกิดใครไม่ไม่ดูหรือว่าไม่ทำก็ไม่ได้ว่ากันนะแต่พอตอนท้ายท้ายท้ายเทอมอ่ะ มันก็จะไปเป็นดินพอกหางหมูคุณก็จะเหนื่อยนะครับก็ก็แล้วแต่ลองเลือกเอาอยากสบายตอนนี้แล้วไปลำบากตอนหลังหรืออาจจะยอมลำบากตอนนี้แล้วก็ตอนหลังกูสบายตีพุงอ่ะแล้วแต่นะครับ ก็ก็ไม่ว่ากันนะครับก็ พบกันคนละครึ่งทางนะครับเราครึ่งครูครึ่งโอเคไหม รัฐภูมิ
โอเคครับ
แหมพอสอน พอสอนเสร็จแล้วเนี่ยเพิ่งเข้ามากันเยอะเหลือเกินนะ ตอนแรกมาน้อยนะครับอ่าโอเคเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาทีหลังก็ไปติดตาม on demand ได้นะครับ สำหรับคาบนี้ เนาะง่ายๆไม่มีอะไรมาก ชิวๆเบเบนะครับ อ่าเอาใครมีคำถามบ้าง มีไหม มีไหม อ่าสำหรับการเช็คชื่อของวันนี้ไม่ต้องไปพิมพ์อะไรไว้ในไลน์หรือว่าในในในช่องแชทโปรแกรมนี้นะครับเดี๋ยวครูจะโหลดโหลด report ของโปรแกรมออกมาดูเองนะครับ ยกเว้นใครไม่ได้ตั้งชื่อตัวเองอ่ะครูก็จะเช็คชื่อให้ไม่ได้นะครับเออเพราะว่าบอกไปแล้วเนาะว่าห้องนี้ยังไงก็ตั้งเป็นชื่อตัวเองอยู่แล้วเนาะ โอเคเนาะก็จะมีประมาณแปดคนเก้าคนนะครับ ที่เข้ามาเรียน ก็ ฝากบอกเพื่อนๆด้วยนะครับที่ไม่ได้เข้ามาเรียนให้มาติดตาม on demand ด้วยเดี๋ยวผมจะส่งไปทางกลุ่มไลน์แล้วกันที่เป็น Google Site นะ โอเคนะใครอยากได้คะแนนเพิ่มห้าคะแนนและยังไม่ได้ทำไปกดติดตามแล้วส่งแคปภาพหลักฐานส่งไลน์ในไลน์ส่วนตัวนะฮะ มาส่วนตัวเท่านั้นนะครับอย่าส่งมาในกลุ่มนะครูไม่มีเวลาดูนะครับมันเดี๋ยวมันจะไปเลื่อนดูยากนะครับส่งไลน์ส่วนตัวครูมาเลย โอเคนะใครอยากได้ห้าคะแนนนะครับแล้วก็บอกไว้ก่อนนะ สำหรับการเรียนออนไลน์นะครับใครเปิดกล้องเรียนก็ได้ห้าคะแนนเหมือนกัน นะครับได้ห้าคะแนนเหมือนกัน นะครับอยากได้คะแนนฟรีๆเรียนทุกครั้งเปิดกล้องเรียนได้คะแนนงานไม่ส่งก็ได้ได้เกรดอย่างเงี้ย ก็ให้มีส่วนร่วมนะครับเล่นเกมไหมครูมีอ่าอ่ะเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะพอดี ครูติดงานด้วยนะครับโอเคไหมครับ อ่ารอบหน้านะจริงๆครูมีเกมมาให้เล่นนะอันนี้มันจะเป็น Wonder เคยเล่นอยู่แล้วมั้งห้องนี้เนาะ Wonder Wonder Grow นะครับ โอเคเดี๋ยวไว้รอบหน้านะครับแล้วเราจะเจอกันอีกทีวันไหน เสียห้าเจอกันอีกทีวันศุกร์นะครับวันศุกร์ในรายวิชาออกแบบเทคโนโลยีนะครับก็เดี๋ยววันศุกร์นะครับเตรียม ถ้าเป็นไปได้นะครับเตรียมอุปกรณ์ไว้สอง สองอย่างนะ ถ้าใครมีโทรศัพท์สองเครื่องอ่ะเตรียมไว้สองเครื่องเลยนะครับหรือถ้าใครมีโน้ตบุ๊กมีโทรศัพท์เตรียมไว้นะครับถ้าไม่มียืม ยืมพี่ยืมน้องยืมพ่อแม่ยืมไปนะครับยืมแฟนยืมไป ผมไม่เชื่อหรอกว่าไม่มีอ่ะนะหาให้ได้แล้วกันนะครับเพราะว่าเครื่องนึงอาจจะใช้ดูครูอย่างเงี้ยฮะอีกเครื่องนึงใช้ อ่าเล่นเล่นเล่นเกมนะครับก็ มันก็จะได้คะแนนเหมือนกันนะครับที่หนึ่งอาจจะได้สิบคะแนนอย่างเงี้ยฮะที่สองเก้าคะแนนที่สามเจ็ดคะแนน นะครับ โอเคเนาะ เอาใครมีคำถามครับถ้าไม่มีจะปล่อยแล้วไปพักผ่อน หย่อนใจ
ไม่มีคำถาม
ไม่มีนะนพรัตน์โอเค
ครับ
นะครับไม่มีตลอดแหละพวกเราโอเค เอาใครมีอะไรทักมานะครับ เนาะ
ครับ
อ้าวถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวเราครูปล่อยแล้ว